กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมเช่นเคยนะครับในช่อง Uncle Din อ๋อแล้วก็จะบอกก่อนเลยนะครับว่าพี่จะไม่อยู่นะครับประมาณสี่วันนะครับก็คือวันพุธพฤหัสศุกร์ แล้วก็วันเสาร์นะครับกลับมาถึงวันอาทิตย์นะแล้วก็ค่อยจะมี stream นะครับนะโอเค นะครับก่อนอื่นเลยนะครับวันนี้พี่ไปลองลงหายนะบุกมานะครับแล้วผลที่ได้คือพี่ดันได้ของสีส้มชิ้นนี้ครับผมพี่ก็เลยเพิ่งรู้ว่าตอนนี้พี่เวลแปดสิบเก้าเนี่ยก็มีโอกาสได้ ของสีทองจากหายนะบุกแล้วนะครับตอนนี้ยังไม่เก้าสิบนะ แล้ววันนี้เราก็จะมาลองดูกันนะครับว่ามันได้จริงหรือเปล่านี่เลยนะครับเพราะว่าพี่ลองกดดูแล้วเนี่ยเห็นไหมมันได้ดีเลิศด้วยนะครับน้องๆเออเพราะงั้นใครที่เวลแปดสิบเก้าเนี่ยแล้วอยากหาของทองไม่จำเป็นต้องไปลง ราชาเอ่อชาสุราชาก็ได้นะมาลองลงหายนะบุกก็ได้เพราะว่ายังไงก็ต้องลงเป็นประจำสม่ำเสมออยู่แล้วเพราะว่าบางคนเนี่ยพอเวลเยอะเขาขี้เกียจลงหายนะบุกครับเพราะเขาขี้เกียจหาของม่วงแล้วเสียตั้งสามสิบกระป๋องนะแต่ตอนนี้เวลแปดสิบเก้านะครับสามารถได้ของทองแล้วนะจากหายนะบุกเดี๋ยวเราไปลองกันเลยนะครับว่ารอบแรกเราจะได้ไหมนะครับไปลองกันเลยนะครับสาม สอง หนึ่งลุย เนี่ยโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตสร้างทีมเองเลยนะครับ เอาเวลเยอะๆเลยนะ เวลสักเจ็ดสิบแล้วกัน เวลอะไรก็ได้อะมาครับผมตัวที่ผมจะใช้นะฮะเป็นบีดคิงกับฟุบุกิกันแล้วกัน นะลองดูนะครับ จัดไป อ่าเป็นไงอู้ล้านสี่บีดคิงล้านสามอ่ะโอเคครับผมลองดู นะมีคนเข้ามาป่ะอ่ะโอเคครับเหลืออีกคนนึง นะเดี๋ยวรออีกหนึ่งคนนะครับลองดูนะครับเผื่อมันได้ของทองโชว์คนดูไปเลยนะฮะจะได้รู้ว่ามันได้จริง นี่ฮะแล้วก็อัตราการได้ก็ไม่ได้ยากเพราะว่านั้นผมลงมั่วๆนะแล้วแบบก็ลงทิ้งไว้ครับกลับมาก็แบบเอ้าได้ได้ไงวะอะไรประมาณเนี้ยเออ โอเคครับผมสเต็งครบแล้วใช้คอซอมบี้แมนไปเลยนะครับ โอเคคอซอมบี้จัดไป แบบนี้ก็แล้วกันนะฮะ เอาแบบนี้ อ่าบิดคิงมาตรงนี้โอเคจัดไปครับผมลุยนะฮะหายนะบุกครั้งแรกของผมนะครับก็เดี๋ยวพี่จะไปเชียงรายนี่ครับก็จะไปหาคุณแม่นะครับก็จะไม่อยู่ประมาณสามวัน เนาะก็อย่าไม่ต้องคิดถึงกันมากก็ได้ครับผมนะเดี๋ยวก็กลับมาแล้วนะครับ <laughs> ไม่ต้องคิดถึงกันมากนี่คือยังไงวะเออ ก็เดี๋ยวกลับมาครับก็เดี๋ยวพี่จะพยายามทำคลิปไว้ก็แล้วกันนะครับ หรือไม่ก็อาจจะได้เป็นคลิปไปเที่ยวนะถ้าทำไม่ทันนะครับ แต่บอกเลยว่าก็จะพยายามลงคลิปทุกวันนะครับยังไงก็รอดูกันละกันนะครับโอเคอ้าวมาลองดูกันครับผมน่าจะชิวๆนะครับทีมเซตนี้สบายๆครับผมนะ ขนมเลยแหละครับนะสำหรับหายนะบุกนะครับรอดูอย่างเดียวรอลุ้นของอย่างเดียวนะครับ ขอได้สีส้ม นะครับขอได้สีส้ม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  <laughs> นั่งลุ้นอะไรไปนะเอ้ยอีกนิดนึงเออบีคีผมตีโคตรแรงอะครับเออเออตี เออโคตรแรงบอกเลย มาดิครับเอออีกทีเดียวอีกทีเดียวเออเออ เออเรียบร้อยครับผม ขอของส้มขอของส้ม อืมได้ของม่วงว่ะ นะครับส่วนออฟเป็นโจมตีนะเออก็ไม่ค่อยดีนะครับถ้าเป็นชุดต่อสู้เนี่ยควรจะเป็นเลือดมากกว่า โอเคครับผมเดี๋ยวไว้เราไปดูกันอีกทีในอีกสามสิบนาทีเนาะเดี๋ยวไว้ดูกันอีกทีนะครับว่าจะได้ของส้มหรือเปล่าครับโอเคครับผมไปมาเรามาสู่การตีหายนะรอบที่สองของวันนะครับก็ถ้าเป็นในตัวนี้ก็ยังมีดีเลอร์เหมือนเดิมนะก็ไม่ต่างจากตัวที่แล้วนะครับตัวที่แล้วจะเป็นมังกรตัวนี้เป็นหมูนะฮะโอเคครับผมเราไปตีกันเลยนะฮะขอให้รอบนี้ได้ของทองด้วยเถอะสาธุสาธุสาธุนะฮะโอเคเราไม่มีคอ นะฮะโอเคเดี๋ยวรอเพื่อนเปลี่ยนนะครับก็จะขาดไซส์โอเคครบแล้วโอเคครับผมจัดไปครับใช้คอจากพัดเด็กเออเฮ้ยเดี๋ยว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  ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเปลี่ยนคืนเปลี่ยนคืนเปลี่ยนคืนไม่เอาเออออโตมิกมาเอ้ยเอ้ยเอ้ยอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีเหลืองนะมีเหลืองนะเดี๋ยวเดี๋ยวโดนนะชื่ออะไรเนี่ยประจานนะประจานเลยนะเล่นหายนะดุไม่เป็นนี่ประจานนะบอกเลย <laughs> เอาโอเคครับผมนะรอบที่สองของเรานะครับมาดูกันว่ารอบนี้จะได้ของทองไหมนะครับก็ภาวนาให้มันได้นะครับนะ เพราะว่าตอนนั้นเรายังอุตส่าห์ได้มาไม่รู้ว่าฟุกหรือเปล่านะครับก็ถ้ามันได้ยากจริงก็อาจจะฟุกก็เป็นได้นะครับโอเคจัดไปครับผม นะมันก็ดีเหมือนกันนะครับก็คือถ้าช่วงเวลแปดสิบเก้ากว่าจะขึ้นไปเก้าสิบเนี่ยมันค่อนข้างจะยากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่แปดสิบเก้าแล้วไม่ค่อยตีหายนะบุกแล้วเนี่ยอาจจะแบบ กลับมาตีหรือว่ากลับมาช่วยกันตีนะครับเพราะว่ามันได้ของส้มด้วยนะเออน่าสนใจนะครับนะหน้ากากหวานจัดไปสองแสนผมนี่บีคิงผมตีสองแสนแต่รู้สึกแรงกว่าหน้ากากหวานสองแสนเมื่อกี้นะครับลองสังเกตดูเห็นไหมบีคิงผมตีแบบเลือดไหลเลยเลือดไหลโจกโจกเลยครับคนตีแบบแทบไม่เข้าดูบีคิงบรวดเข้าไปโคตรโหด <laughs> ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้บีคิงผมอัพอุปกรณ์สามดาวแล้วนะครับนะแล้วก็เดี๋ยวจะกำลังจะอัพตาเฉพาะเยอะๆเลยนะครับเพราะตาเฉพาะมีเยอะมากนะครับจะอัพสักสี่ห้าดาวหกดาวกันไปเลยนะครับถ้าทำได้นะเออเดี๋ยวขอหาดาวก่อนครับเพราะว่าเกมนี้หาดาวยากมากๆเลยเว้ยเออแต่ก็จะพยายามหานะครับโอเคผมตอนนี้ใกล้ตายแล้วผมบีคิงผมซัดไปอีกสองแสนนะฮะตอนนี้ครับทำยังไงซัดไปอีกสองแสนอ่ะมาดิมาดิมาดิเอาอีกป่ะล่ะเอาอีกป่ะล่ะเอาอีกป่ะล่ะไอหมูไอหมูตอนนี่ครับตีมาปุ๊บฟูกี่ผมนะล้านสองไม่เป็นไรเลยครับนี่ตีกลับไปครับผมสองแสนเป็ดนะฮะจากนั้นครับผมฟันอีกหนึ่งทีสองแสนนะฮะเอออะตอมิก อ้าวหน้ากากหวานตีไปโอ้ไม่ตายสองแสนนี่ไงบีดคิงปิดไปสองแสนห้านะขอเป็นของทองทองทอง ฟ้าหลามชามเลย <sighs> จะได้ไหมครับวันนี้เอองั้นเดี๋ยวไปรอดูอีกรอบหนึ่งนะครับเป็นรอบสุดท้ายนะครับถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้นะครับก็แสดงว่ามันออกยากอยู่ นะครับก็วันหนึ่งสามครั้งนี้ถ้าไม่ออกนี่ก็ค่อนข้างหนักอยู่นะโอเคครับผมขอบคุณอีกสองคนมากนะครับที่เข้ามาร่วมสนุกกันเดี๋ยวไว้เราไปรอดูครั้งสุดท้ายกันครับผมว่าจะได้หรือเปล่านะครับโอเคครับก็มาถึงครั้งสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับการตีหายนะแล้วหวังว่าครั้งนี้จะได้ของทองให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับนะ แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆนะเพราะว่าวันนี้ผมตีครบสามครั้งให้ทุกคนดูแล้วนะครับนะก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับก็มันมีโอกาสได้นะก็ขอให้ได้ละกันนะครับโอเคครับผมนะจัดไปเลยครับผมลุย นะเตรียมตัวนะระวังและเตรียมตัวไปเลยครับผมนะ เหมือนจะได้แบกเขานะครับฝั่งตรงข้ามพลังอยู่ที่ประมาณหน่วยสิบร้อยพันหมื่นหมื่นนะครับหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนโอเคมีคนหนึ่งหนึ่งแสนแปดหมื่นนะครับอีกคนหนึ่งสองหมื่นสองพันนะครับส่วนผมหนึ่งสามหนึ่งล้านสามแสน อ้าวเวรกรรมนะอ่ะเขาเตะผมนะโอเคไม่เป็นไรโอเคทีมนี้สูสีนะฮะมีเก้าแสนมีหนึ่งล้านมีหนึ่งล้านโอเคจัดไปครับผม อ่ะเปลี่ยนเป็นคอซอมบี้แมนด้วยเพื่อนนะครับนะเปลี่ยนเป็นคอซอมบี้แมนด้วยนะครับจะได้สบายๆโอ้เวลเก้าสิบสองเลยนะครับคนนี้ เอาเรื่องจัดจัดโห จีนัทหกดาวยึดเค โอ้โบลอสห้าดาวเขาเล่นทีมปีศาจนะครับอย่างเข้มอ่ะโอเคครับผมไปไปลุยกันเลยครับผม ขอให้ได้เถอะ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 เนี่ยฮะโอเค เราเจอกับ Ancient King นะครับขั้นหนึ่งโอ้โหเหยียบมาเกือบตายหมดนะครับนะฟูกุกิผมอันตีไปจังหวะนี้หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นนะครับโบรอสใช้ลูกเตะอุปกรณ์สามดาวหนึ่งล้านแปดแสนโคตรแรงเลยครับน้องๆ โอ้โหแรงมาก อ่าจังหวะนี้นักกวานตีไปอีกห้าแสนเก้านะครับบีดคีผมตีไปสองแสนห้าเออเออ โอ้โหเลือดเยอะมากเลยครับใน Ancient King ล่างนี้ครับตีแทบไม่เข้าเลย เออแต่ก็โบลอสเตะแรงมากนะครับมันไม่ต้องห่วงเลยครับชิวๆนะเดี๋ยวโบลอสเตะทีก็มองแล้วครับเนี่ยอ่ะสามสองหนึ่งนะเดี๋ยวเราดูโบลอสเลย นะโอ้โห โบลอสเตะล้านแปดเย็ดเคตุบตับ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 แป้งสามล้านกว่าหมดหลอด โคตรแรง แล้วก็อดได้ครับผม <laughs> ได้เป็นของน้ำเงิน <laughs> โอ้แท้มันได้ยากนะครับแล้วพี่ก็โชคดีมากๆเลยนะครับที่ได้มันในตอนแรกนะครับดูดิตอนนี้อดได้แล้วนะครับนะ โอเคครับผมนะก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการตีหายนะบุกนะครับก็คือมันมีโอกาสได้จริงๆนะครับอันนี้พี่รับประกันนะครับก็คือเราถ้าเราดวงดีจริงๆครับเราก็ได้แน่ๆนะครับ เพราะว่ามันขึ้นบอกแล้วนะครับว่ามีโอกาสได้ดีเลิศนะครับแล้วพี่ก็เพิ่งเวล พี่เพิ่งเวลแค่ แปดสิบเก้านะครับยังไม่ถึงเก้าสิบก็มีโอกาสได้ของส้มแล้วนะครับมันก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งเนาะสำหรับคนที่ ขี้เกียจไปสู้บอสกีริวขี้เกียจไปสู้บอสโบลอสอะไรเงี้ยก็มาหาจากหายนะบุกได้ถ้าเวลมาสักแปดสิบเก้าอะไรประมาณเนี้ยแต่พี่ไม่มั่นใจนะว่าได้แต่เวลเท่าไหร่พี่ก็ไม่ได้สังเกตเหมือนกันแต่พี่เพิ่งมาได้ตอนเวลแปดสิบเก้านะครับโอเคครับผมนะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับการรีวิวการตีหายนะบุกนะครับก็ drop ของส้มกันได้แล้วนะครับนะสำหรับเวลแปดสิบเก้านะเอออันนี้พี่รับประกันว่าแปดสิบเก้าแต่อาจจะได้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับแต่พี่ไม่ได้สังเกตก็อาจจะเป็นไปได้นะครับก็ยังไงไปลองตีกันดูนะครับถ้าใครได้ของส้มแล้วเนี่ยก็มา รีวิวกันได้ ตอนแรกพี่นึกว่าเวลเก้าสิบขึ้นไปนะครับ แต่ตอนนี้เวลแปดสิบเก้าก็ได้เหมือนกันนะครับนะโอเคครับผมแล้วสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่รับชมรับฟังกันเดี๋ยวไว้เจอกัน อี พี ต่อไปนะครับจะเป็นคลิปอะไรฝากติดตามกันด้วยนะครับตอนนี้พี่ก็น่าจะอยู่เชียงรายแล้วนะครับนะกำลังสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้กันเลยนะครับเดี๋ยวยังไงจะถ่ายคลิปถ่ายอะไรมาให้ดูกันนะครับว่าไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างนะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับที่รับชมกันเดี๋ยวไว้เจอกัน อี พี ต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผมอย่าลืมกดไลค์และก็ subscribe กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับนะแล้วก็เราจะก้าวไปสู่ แปดพัน sub ด้วยกันครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับบ๊ายบาย
そうか。